สวัสดีครับ ผมนายศิริวัฒน์พัฒนะ จากแผนกวิชาช่างยนต์ ระดับชั้นปวส ปีที่ 1ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนาวุฒิปกอ้อม เป็นตัวแทนจากแผนกวิชาช่างยนต์ระดับชั้นปวช 1/3ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรวิพัฒน์สมพงศ์จากแผนกช่างยนต์ระดับชั้นปวช 1/3
กลุ่มเป้าหมายลูกค้าและกำลังซื้อของลูกค้า
กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเราจะเน้นไปที่ทางบริษัทขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนส่งแกร็บฟู้ดมูแพนด้าเราจะเน้นไปทางบริษัทขนส่ง ให้การขนส่งนั้นได้ มีความสะดวกและรวดเร็วทันใจต่อลูกค้า และกำลังซื้อของลูกค้า ถ้าบริษัทจัดซื้อรถให้ลูกค้า เราก็จะได้เงินที่เป็นก้อนมากกว่าซื้อรถเอง ถ้าเราจัดสรรซื้อรถเอง เราก็สามารถที่จะซื้อรถแบบผ่อนหรือแบบสดได้ตามใจของลูกค้า ครับ
ทำไมลูกค้าถึงจะซื้อสินค้าเรา
เพราะสินค้าของเรามีวัสดุที่ได้มาตรฐานและทนทานต่อการใช้งาน ถ้ารถจักรยานยนต์ของเราเกิดชำรุดเกิดความเสียหาย เราสามารถนำรถจักรยานยนต์ของเราไปซ่อมที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้ และอีกทั้ง รถจักรยานยนต์ของเรา ไม่ปล่อยมลภาวะให้กับโลกและ มลภาวะทางเสียงให้กับโลกอีกด้วยครับ
แนวทางการหารถมาดัดแปลง
เราเน้นรถที่มีเอกสารเล่มทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นรถที่ใช้ทั่วไปตามท้องตลาด เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการดูแลรักษาหาชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ
ประมาณการต้นทุนและราคาที่คาดว่าจะจำหน่าย
ต้นทุนในการแปลงรถไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้า 25,000 บาท บอดี้ เราได้มาจากรถที่ว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในชำรุดเสียหายได้มาในราคา 5,000 บาท ราคาต้นทุนอยู่ที่ 30,000 บาท
แผนการตลาดช่องทางการจัดจำหน่าย
สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายจะมีทั้งแบบออนไลน์และแบบหน้าร้าน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายอย่างคนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย และสามารถ สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ได้ด้วย
ใช้เงินลงทุนก้อนแรกก้อนต่อ ๆ ไปเท่าไหร่และเมื่อไหร่
ก้อนแรก 10,000 บาท เพื่อมาหาบอดี้รถจักรยานยนต์ ก้อนที่สอง 10,000 บาท เพื่อมาหา จัดซื้ออุปกรณ์มอเตอร์และ ชุดอุปกรณ์ควบคุมมอเตอร์ ก้อนที่สาม 10,000 บาท เพื่อจัดซื้อชุดอุปกรณ์ ไฟฟ้า ชุดแบตเตอรี่